สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง phuwa9 Channel นะครับ ก็วันนี้ครับผมจะมา reaction ครับ เป็นเพลง จากทางภาคอีสานเลยนะฮะ ก็ผมเคย react ไปแล้วนะครับ กับเพลงที่ชื่อว่าเปรตสัมภเวสี ก็กระแสเนี่ยตอบรับดีเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอขอบคุณค่ายนะครับที่ผลิตเพลงดีๆออกมานะครับ กับค่ายพอดีม่วน studio นะครับ ซึ่งเพลงนี้ครับขอขมาวิญญาณแม่เนี่ยเป็นเพลงที่เป็นภาคต่อจากเปรตสัมภเวสีนะฮะมาดูกันดีกว่านะครับว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง และที่สำคัญครับฝากกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยละกันนะครับไปกันเลยฮะ Let's go baby พอดีม่วน studio โอ้เอฟเฟกต์ดีเลยนะฮะเนี่ย โอ้เปิดมามุมกล้องแบบนะ จริงจังอะแบบเอ้ยมุมกล้องมีการหมุนด้วยนะฮะ อ๋อ นี่แต่งโดยคุณนิกสเลอปี้นะครับ เรียบเรียงนิกสเลอปี้ใบกะเพรานะฮะ อันนี้ก็มา กราบพระพุทธรูปเนาะ production อลังการมากเลยอ่ะ อ๋อ นี่เป็นลูกสะใภ้ ลูกชายก็กลายเป็นเปรตแล้วไง นี่ก็มีแผลไฟไหม้
มันคงสายไป ที่ลูกไผสัวสู สิมีโอกาสปรับตัวเป็นคน ดี แทนที่สิได้เว้าตอน ขอขมาความสวย
โอ้มีแต่งหน้าเอฟเฟกต์นะฮะ ให้รู้ว่า แบบเป็นแผลจากไฟไหม้ไง นะครับ จากภาคแรกจากเปรตสัมภเวสี เพราะว่านางไปวางเพลิง นางไปวางเพลิงที่บ้าน แล้วก็ทีนี้ดันลืมทอง แล้วไปเอาทอง แล้วก็เจอ แม่ยายนะฮะ จับขาไว้ แล้วก็ติดอยู่ในกองไฟ แต่ตัวเองรอดมาได้ ส่วนแม่ยายก็เสียชีวิตนะฮะ
ที่ มีแต่ตอนนี้ ได้เว้านำแต่หน้าทาง กรรมมันตามทัน
อ๋อ มีลูกสาว
คือวันลูกเหตุกับแม่ เข้าใจ
รถล้ม
ยังท่องแท้ออกคนเป็นแม่
ดูหน้าลูกสาวเนี่ยเขาโกรธจริงจังมากเลยนะ acting แบบ เดือดมาก
มันคิดจังใดเมื่อถือคนหา ดังแก้วตาดวงใจ
โอ้ย โดนสาดน้ำร้อนใส่
ทำร้า ยใจกายของคนเป็นแม่ ต้องให้ วดน้ำอีกกี่พันลิตรจังสิไทยชีวิตออกจากกรรมได้
โอ้โหให้กรวดน้ำอีกกี่พันลิตรถึงจะไถ่ชีวิตออกจากกรรมได้โอ้โหถือว่านะ แบบ มีการเปรียบเทียบแล้วก็แบบมีการสอนด้วยนะฮะ
ก็หูอยู่ว่าเคยผิดไป
โอ้เจอแฟน
ให้อภัยลูกแน่
ติดอยู่ในนรก
ที่ทำไปย้อนหน้าตามัวความโลภพาตัวเข้าใจเด้อแม่
อ๋อมีแฟนใหม่แล้ว
อโหสิกรรมให้ลูกให้แน่เด้อ แม่ ยา
อ๋อจะตัดต้นไม้ โดนต้นไม้ล้มทับ โอ้ เอามาพาดเลยทีเดียว
กรรมมันตามทัน คือวันลูกเหตุกับแม่ เข้าใจ
โอ้โหหน้าลูกสาวนี่แบบ เออสุดอะหน้ามันไส้มากอะ
อย่างของแท้ออกคนเป็นแม่มันคิดจังใดเมื่อถือคนหา
อ่า
ดังแก้วตาดวงใจ ทำร้ายใจกายของคนเป็นแม่ ต้องให้กรวดน้ำอีกกี่พันลิตรจังสิไทยชีวิตออกจากกรรมได้ ก็หูอยู่ว่าเคยผิดไป
สวดมนต์ก่อนนอน
ให้อภัยลูกแน่ ที่ทำไปย้อนหน้าตามัวความโลภพาตัวเข้าใจเด้อ
อ๋อ นึกถึงอดีตที่ นิสัยไม่ดีนะฮะ อ่า
แม่ อโหสิกรรมให้ลูกให้แน่เด้อ แม่ยา
อืม ใส่ทอง เล่นไพ่กินเหล้า โอ้โห จุดเตาแก๊สทิ้งไว้อ้าวไฟไหม้เลยทีนี้ เดินก็ไม่ได้
ต้องให้กรวดน้ำอีกกี่พันลิตรจังสิไทยชีวิตออกจากกรรมได้
เอาไม่ได้ช่วยแม่นะ
ก็หูอยู่ว่าเคยผิดไป ให้อภัยลูก
โอ้
ที่ทำไปย้อนหน้า
โอ้โดนรถชนโอ้โห เป็นไงล่ะกรรมตามทันเลย คิดว่าจะมีภาคต่ออีกเนี่ย
จากกร
นี่ลูกสาว
รมได้
ลูกสาวดึงทองเลยไม่ช่วยแม่ด้วยนะ
หูอยู่ว่าเคย ไป ให้อภั
รำลึก
ย
อดีตนะฮะ
ลู กแน่ที่ทำ
นี่โอ้โห รถชนโหดมาก
ไปย้อนหน้าเมื่อตามัว
ปาก โอ
ความโลภพาตัวเข้าใจนะ
้
แม่ อโหสิกรรมให้ลูกให้แน่เด้อ
เอ้า
แม่
โอ้2 ปีต่อมา อ๋อ ลูกสาวก็กลายเป็นบ้าเลยนะฮะ โอ้ ถือว่าเป็นภาคต่อที่โอเคนะ ทำให้เห็นถึงความแบบบาปกรรมนะฮะกรรมตามสนองของจริงนะครับสำหรับภาคแรกเนี่ยเปรตสัมภเวสีผมรู้สึกว่ามีความน่าตื่นตาตื่นใจกับเอฟเฟกต์ นะฮะมีแบบว่าเป็นตัวเปรตนะครับก็ทำออกมาได้ดีสำหรับ MV ตัวนี้ก็เน้นเนื้อเรื่องซะส่วนใหญ่นะฮะก็ดูเอาไว้ละกันเอาไว้เป็นบทเรียนนะครับใครที่คิดไม่ดีเนี่ยจำเอาไว้นะฮะอาจจะเจอแบบนี้ก็เป็นได้นะครับผมถือว่าโอเคเลยนะฮะสำหรับเพลงนี้นะครับท่อนฮุกก็ฟังได้นะฮะต้องกรวดน้ำอีกกี่พันลิตรนะครับถึงจะ เอาชีวิตออกจากกรรมนี้ได้นะครับก็มีเป็นคำสอนสอนตัวเองด้วยนะฮะสำหรับเพลงขอขมาวิญญาณแม่จากจุ๊บแจงเจนจิราพอดีม่วนนะครับโอเคครับใครคิดเห็นอย่างไรกับเพลงนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนตัวผมรู้สึกว่า ลูกสาวของ ลูกสะใภ้นะฮะก็โอ้โหแสดงได้หน้าตาแบบสุดอะ <laughs> ให้เลยนะครับผมให้เลยให้รางวัลไปเลยนะครับโอเคฮะฝากกด Subscribe ให้กับช่องphuwa9ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละกันครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ